มาเด
ลูกหลานตู้เย็นเด้อ
้อเพื่อนพ้องน้องพี่มากินอะป๊าดเจมีฮอดซ้อนสองชั้น
เอ้ยมาโกไม่กินตำหุ่งนะ เออใส่มันลายให้น้องมึงเนาะ
เฮ้อ ซ้อนตั้งว่าสองชั้นพี่น้องส้มตำ
ขอสองคนบ่ว่าได้อะซ้อนสองอันนั่นนะ
<laughs> เบิ่ง เออ ปลาหมึกจับหมึกจ้ะ
มาโกมันนอนทอพัดลมอยู่หั่นล่ะ เดี๋ยวอายพ่อทอนั้นมากิน
อืม
อืมมามาค่ะ
สะตอ
ถ้าแทงก่อนต้มปลากด ตำบักหุ่ง
อืม มีทั้งหมึกมีทั้งกุ้งพี่น้อง กุ้งสะดุ้ง
มาบอกว่าสดเลยนะ
ฮะ
มาบอกว่าสดนะ
บอกไผอะ
บอกอีตานั่นน่ะ
<laughs>
กูว่ามันสิเฮ็ดซอยกูกระเป๋ากระแป๊บแล้วใหม่ก็บ่ปอกซอยกูว่าเอามาปอกซอยใหม่ซอยได้บ้างกูว่า นั่งเสีย โอ้ มันสิไปว่า <laughs> ไอ้ตอนนั้นมานี่เดี๋ยวมาเช้า ไอ้เหลือ จ้ะ เอ้ยน่ะบ่บอกนะ
มาพี่น้องแซ่บๆ คือได้สะตอเจ๊
มันซื้อมื้อนั้นเด้ เอาไปให้แล้วลืมข้าว
อืม
ลืมมันไม่สตอเขาก็ไปเห็น เขาก็คิดพอ เฮ็ดน้ำ